Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me, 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 me. Hush now, I'm on the rock, I give you complete bliss. I got your wow, wow. Look at my body, give that a kiss. I am so super, super, duper. I'm the front going round. I am so cool with my fashion, pink lipstick and my knee rolls down. All the boys say wow, wow. Girls in the back say wow, wow. Into the party, call me dandy candy, 'cause I'm high, high. I'm so super, super, duper. I'm the front going round. I'm so cool with my awesome big tits on the ground. Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me. Yo, yo, I pull up a lumber, I pull up my left hand, I pull up phone in my hand and ice my bracelet and all I've got. I am so super, super, duper, I'm the front going round. I am so cool with my sexy back hips when I am walking down. All the boys say wow, wow, girls in the back say wow, wow. Enter the party, call me dandy candy, 'cause I'm high, high. I am so super, super, duper, I'm the front going round. I am so cool with my awesome big tits on the
สวัสดีครับกระผมชื่อนายสมบัติ ผลาผล ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังแดง โรงเรียนบ้านวังแดง ตั้งอยู่เลขที่ 99 หมู่ 1 ตำบลท่านั่ง อำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตร โรงเรียนบ้านวังแดง จัดการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านวังแดง ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 113 คน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ดังนี้ ข้าราชการครูจำนวน 6 ท่าน ตำแหน่งลูกจ้างประจำนักการภารโรงจำนวน 1 ท่าน และตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราว เป็นครูพี่เลี้ยงเด็กชั้นอนุบาล 1 ท่าน สีของโรงเรียนคือสีแดงขาว คำขวัญของโรงเรียนบ้านวังแดง เสริมสร้างกำลังใจ ฝักใฝ่ความรู้ เชิดชูคุณธรรมนำประชาธิปไตย มีวินัยในตนเอง โรงเรียนบ้านวังแดง มุ่งเน้นพันธกิจตามวิสัยทัศน์ เพื่อส่งเสริมความรู้ทางด้านวิชาการ และส่งเสริมให้ผู้เรียนนั้นเป็นผู้ที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักค่านิยมพื้นฐาน 12 ประการ เพราะนักเรียนถือว่าเป็นผลผลิตที่โรงเรียนนั้นต้องคำนึงถึงเป็นพิเศษ การจัดการเรียนการสอนจึงมุ่งเน้นที่การสอนเด็กที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดกิจกรรมทั้งมวลจึงต้องเน้นที่ตัวผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้นักเรียนนั้นได้ปฏิบัติจริง ได้ทำจริง ปฏิบัติจริง คิดวิเคราะห์สังเคราะห์เป็น เพื่อที่นักเรียนจะมีพื้นฐานในการไปศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้นไป และสามารถเป็นเยาวชนเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพของสังคม ดังนั้นภารกิจหลักของโรงเรียนเลยก็คือการมุ่งเน้นทางวิชาการและส่งเสริมด้านคุณธรรม ดังมีโครงการต่างๆ ของโรงเรียนตามแผนปฏิบัติการ ได้แก่โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ซึ่งเราจะมุ่งเน้นการปฏิบัติตามระเบียบตามกฎเกณฑ์ของโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ 25 ประการนะครับ โดยโรงเรียนของเรานั้นจะจัดให้มีโรงเรียนวิถีพุทธ ในวันศุกร์นักเรียนและครูจะแต่งชุดแต่งกายด้วยเครื่องแบบสีขาวนะครับ เป็นชุดปฏิบัติธรรม ซึ่งมีกิจกรรมก็คือการสวดมนต์ทำวัดเช้า และเดินจงกรมทำสมาธิก่อนเข้าเรียน และในวันนี้ทั้งคณะครูและนักเรียนจะประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาศีลห้าเป็นพิเศษมากกว่าทุกๆวัน ซึ่งส่งผลให้คณะครูและนักเรียนนั้น มีสมาธิในการทำงานในการเรียน อันนี้เป็นประโยชน์จากโครงการนี้ครับโครงการที่2ที่โรงเรียนได้ทำแล้วประสบความสำเร็จก็ได้แก่โครงการเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ซึ่งได้นำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำมาใช้นำมาประยุกต์ปฏิบัติ กิจกรรมเด่นของโครงการนี้ก็คือการให้นักเรียนนั้นรู้จักการปลูกพืชผักสวนครัวที่ปลอดสารพิษนะครับ แล้วนำมาประกอบอาหารในโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน นอกจากนั้นยังมีการให้นักเรียนรู้จักการขาย รู้จักการทำบัญชี รู้จักการเก็บเงิน รู้จักการบริหารจัดการ โดยนักเรียนเป็นคณะกรรมการทั้งหมด ซึ่งสิ่งเหล่านี้โรงเรียนของเราได้พยายามปลูกฝังให้กับผู้เรียน เพื่อที่จะสามารถนำเอาความรู้ที่ได้รับจากโรงเรียน นำไปถ่ายทอด ยังครอบครัวของตนเองได้ ในส่วนโรงเรียนของเรานั้นเป็นโรงเรียนขนาดเล็กครับ เราได้รับจัดสรรงบประมาณจากทางราชการ มาตามค่ารายหัว ก็ได้จำนวนน้อยไม่พอเพียงต่อการจัดการศึกษา โดยเฉพาะในเรื่องของ อาหารกลางวันนะครับ ที่จัดสรรมาให้ต่อหัวหัวละ20 บาทนะ ซึ่งโดยปกติแล้ว ในดั้งเดิมเลยสมัยเดิมเลยมาก็คือการทำอาหารเฉพาะเป็นกับข้าวเสริมเด็กนักเรียน แล้วให้ผู้เรียนนั้นนำข้าวมาเอง แต่ปรากฏว่า มีปัญหาตามมาก็คือเด็กบางคนหลายคนเลยนะครับ ที่ผู้ปกครองไม่ได้เตรียมมาให้บุตรหลาน ก็อ้างว่ามีภารกิจบ้างอะไรบ้างนะครับ บางคนก็ยากจนจริงๆ ซึ่งโรงเรียนเราก็เลยมาประชุมคณะครูและก็คณะกรรมการศึกษาแล้ว ก็มีความคิดเห็นตรงกันว่า น่าจะจัดการเลี้ยงอาหารแบบ 100% ก็คือเด็กทุกคนไม่ต้องนำข้าวมาเลยนะครับ โรงเรียนของเรา ก็ได้ดำเนินการมา ระยะเวลาหนึ่งนะครับ ประมาณ1เทอม1ภาคเรียนนะครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือ เงินที่จะมาบริหารในเรื่องของการจัดซื้อข้าวสาร นะ ซึ่ง นักเรียน ต้องใช้เนี่ยข้าวสารเนี่ยต่อสัปดาห์นี่ประมาณ ตอนหนึ่งกระสอบนะครับหนึ่งกระสอบกระสอบละ45 กิโล ซึ่งทำให้เราต้องใช้เงินต่อสัปดาห์ในการซื้อข้าวสารนั้นเป็น1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท ซึ่งโรงเรียนเรานั้นมีงบประมาณที่จำกัดมาก เพราะเราจะต้องบริหารจัดการหลายงานหลายโครงการนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่มีปัญหาอยู่ ส่วนในเรื่องของ งบประมาณตัวอื่น เช่นงบเรียนฟรี 15 ปีนะครับ โรงเรียนเราก็ได้ดำเนินการตามนโยบายตามระเบียบว่าด้วยการใช้เงินนะครับ เช่นค่าหนังสือเรียน ค่าเครื่องแบบนักเรียน ค่าอุปกรณ์การเรียน และค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ครูครับจำนวนครูนั้น ไม่เพียงพอนะครับ เพราะห้องเรียนเรามีทั้งหมด 8 ห้องเรียน เราจัดการเรียนการสอนจำนวน 8 ชั้นเรียน แต่ว่ามีครูอยู่เพียง 6 ท่าน เราก็ แก้ปัญหาโดยการจ้างครับจ้างก็โดยใช้เงินงบประมาณนี่แหละครับ เงินรายหัว ไปจ้าง ตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราวนะครับ มาเป็นครูพี่เลี้ยงชั้นอนุบาล นะครับ ซึ่งที่ถ้าจะให้พอมันจะต้อง2 คนอีก2 คนนะครับ2 คน ตอนนี้เราก็ให้ ครูอัตราจ้างนี่แหละ ดูแล2ชั้นไปเลย2ชั้นเลยนะครับ สำหรับผู้ที่ให้ความช่วยเหลือโรงเรียนมาตลอดมาเลย ก็คือท่านพระครูโสพลธรรมวิสุทธิ์นะครับ เจ้าอาวาสวัดวังแดง ท่านทำหน้าที่เป็น ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนด้วยนะครับ ท่านเป็นผู้ที่มี อุปการะคุณ นะครับมีใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือกิจการทุกอย่างของโรงเรียน นะครับ ตลอดมาเลยทำให้โรงเรียนเรานั้นเจริญก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นด้านของงบประมาณ ด้านของการก่อสร้างพัฒนาภูมิทัศน์อาคารสถานที่ต่างๆ ครับพระครูท่านจะช่วยเหลือเป็นอย่างมาก ในสุดท้ายนี้นะครับกับผม ในฐานะผู้บริหาร โรงเรียนบ้านวังแดงก็ขอฝากโรงเรียนบ้านวังแดงครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก ซึ่งอยู่ใน ท้องที่ชนบทห่างไกล นักเรียนนั้น อยู่ในฐานะครอบครัวที่ยากจนนะครับ ขอฝากให้ทุกท่านผู้มี อุปการะคุณมีจิตใจที่จะ สงสารเด็ก บ้านนอกตาดำๆครับ ให้มีโอกาสทัดเทียมกับเด็กที่อยู่ในเมืองครับ ก็ขอแรงกายแรงใจกับทุกท่านนะครับ ได้ครับที่โรงเรียนบ้านวังแดงของเรา โรงเรียนบ้านวังแดงก็ขอในนามคณะครูทุกคนนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ให้การช่วยเหลือ และขอขอบคุณทุกท่านครับที่ ให้เกียรติเข้ารับชม กับการนำเสนอในครั้งนี้ขอบคุณครับ